สวัสดีครับพี่น้องซุผู้ซุคนครับ อ่า มื้อนี้แม่บ้านพามาเก็บผักบุ้งเนาะพี่น้องเนาะ ผักบุ้งปลูกไว้อยู่นานี่ล่ะพี่น้อง ให้ตากับยายเพิ่นเบิ่งให้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่งมาพี่น้อง มันก็ได้หน่อยเดียวครับ นี่ล่ะครับตัวที่เก็บไว้ก่อน มันแต่มาได้แป๊บเดียวเนาะพี่น้องก็เลย มันต้องเก็บได้ส่ำนี้ล่ะครับ ยอดก็ว่ามันคักอยู่ครับ กำลังเลื้อยกำลังทั่ง อ่า มาเบิ่งกันว่าสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ แต่ละแปลงก็ว่ามันคักอยู่เดะพี่น้อง ปลูกไว้สามแปลงหนึ่งเดะครับ แปลงหนึ่งก็ยาวนี่ประมาณสามสิบเมตรนี่ล่ะครับ เพิ่นกำลังทั่งยอดเลื้อยมา ชนกันเนาะพี่น้องเนาะ เลื้อยมาจอดกันนี่ล่ะ อ่า อันนี้ก็ เก็บไว้ท่าแม่บ้านเพิ่น ให้แม่บ้านเพิ่นเก็บไปใส่กะละมังอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ อ่า เบิ่งเด้อพี่น้อง กล้องสั่นแหน่ก็อย่าว่ากันเด้อครับเด้อ ใช้กล้องมือถือถ่ายครับ มือก็บ่นิ่งปานใดดอกแม่บ้านเป็นผู้ถ่ายครับ นี่นะครับ โอ้ เห็น ยอดผักบุ้งแล้วสะออนเด้อพี่น้อง งามคักอีหลีครับ ก็เก็บได้อาทิตย์ละสองเทื่อนี่ล่ะพี่น้อง เทื่อละ ซาวสามสิบมัดครับ เอาลงขายตลาดเช้าเนาะพี่น้องเนาะ บางเทื่อก็ฝาก แม่เฒ่าไปขายครับ แม่เฒ่าเพิ่นขาย อาหารอยู่ตลาดสด เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลย ฝากเพิ่นนำแหน่ เจ้าของก็ไปขายเอานำแหน่เนาะครับเนาะ ที่แรกปลูกนี่ก็ปลูกใส่ดินธรรมดานี่ล่ะครับ เผอิญฝนตกดีครับช่วงนี้ น้ำก็เลยอยากท่วมเพิ่นแหน่ คันแม่นยามแล้งยามหยังนี่ก็สิบ่มีน้ำดอกครับ คิดว่าสิปลูกใส่ดินเนาะครับเนาะพี่น้อง มันจั่งง่าย ในการดูแล เรื่อง ไข่ หนงไข่หนอน ไข่ปูไข่ปลาเนาะครับเนาะ อาจสิดูแลยากเรื่องหญ้าแหน่ก็อดสาหลกเอาครับพี่น้อง นี่แต่ละยอดเพิ่นกำลังทั่งครับ ยอดงาวขาม ขาว โอ้ย คำเว้าก็ดายลิ้นพันกันหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เอาครับ เดี๋ยวให้แม่บ้านเพิ่นเก็บช่วยก่อนเด้อพี่น้องครับ นะ หลังจากที่เก็บมาได้ระยะหนึ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ ใกล้สิแล้วแล้วล่ะครับ ยังอีกหน่อยเดียว หลังจากที่เก็บมาแล้วก็พู้นล่ะพี่น้อง ท่าไปเบิ่งตอนเก็บแล้วพู้นล่ะเนาะครับ ว่าสิได้หลายปานใดเนาะ อ่า หลังจากที่เก็บมาได้แล้วนี่ล่ะครับ ก็สิได้ซ่อมมัดแล้วพี่น้องบัดนี้ เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ลืมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกด Subscribe นำแหน่พี่น้อง สวัสดีครับ